ไม่ปล่อยให้หลุดมือไปหนึ่ง ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เฮก ไม่เป็นไร ตามพิกัดที่คุณครูบอกมารุ่นพี่จะอยู่ข้างหน้าเราเลยค่ะ ทุกคนพยายามอีกหน่อยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ พวกเรายังไม่บาดเจ็บตรงไหนเลยค่ะ ทหาร PMC เอ๊ะ มีศัตรูอยู่ด้านหน้า ห่างออกไปไม่เกิน2 กิโลเมตร จะประจันหน้ากันแล้วค่ะ ทุกคนเตรียมตัวตั้งรับด้วย ตูม เอ๊ะ นั่นมัน ปืนใหญ่นี่นะ L118 ค่ะ เป็นปืนใหญ่วิถีโค้งของ Trinity ทำไมถึง ฉันเองค่ะ เธอคือฮิฟุ มะ ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ใช่ฮิฟุมิ แต่เป็นฟาวต่างหาก ว้าว คุณฟาว ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย อย่างนั้นแหละคะ พอดีฉันได้รับอนุญาตจากคนในสภาน้ำชามา ก็เลยมาเสริมกำลังแบบไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ แต่นี่ไม่เกี่ยวกับ Trinity หรอกนะคะ ฉันไปบอกกับคนดูแลปืนใหญ่ไว้แล้ว ถ้าถึงแม้ว่าฉันจะช่วยอะไรไม่ได้มาก เปล่า ช่วยได้มากเลยละ ใช่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฟาวจัง เฮ้ๆงั้นก็สู้ๆนะคะทุกคน เสริมกำลังแล้วก็ต้องโจมตีกลับสินะ ของมันแน่อยู่แล้ว ค่ะ ตอนนี้ศัตรูกำลังสับสนอลหม่านกับปืนใหญ่ ต้องฝ่าไปให้ไวเลยค่ะ ไปให้ไวสินะ
陣形を維持しながら前進する。シールド攻撃。覚悟してくださいね。お願いします。ではでは、行きましょうか。お仕置きの時間ですよ。
何じっと見てんのよ。こっち見んな。
ถึงพิกัดจุดหมายแล้วค่ะ รุ่นพี่โฮชิโนะต้องถูกขังอยู่สักแห่งในนี้ค่ะ ช่วยตามหารอบๆบริเวณนี้หน่อยนะคะ ตามหารุ่นพี่ให้เจอ
ที่นี่มัน นะโรงเรียนเหรอ ร่องรอยพื้นที่รกร้างนี่มันต้องเป็นโรงเรียนแน่เลย โรงเรียนกลางทะเลทรายงั้นเหรอที่นี่คือ ใช่แล้วแหละ ที่นี่คืออาคารหลักของโรงเรียนอาบิดอส มาแยะ พวกแก ดันด้นกันมาถึงที่นี่เลยนะ คณะกรรมการแผนงานอาบิดอส ศัตรูเรียกกองกำลังเสริมมาแล้ว ดูจากจำนวนแล้วนี่คือกองกำลังทั้งหมดของศัตรูค่ะ ไคเซอร์ PMC คิดจะเริ่มสงครามยึดครองที่นี่แน่ๆเลยค่ะ พื้นที่รกร้างของโรงเรียนอาบิดอสที่ถูกทอดทิ้งหลังจากเหตุการณ์วิบัติทะเลทราย ที่นี่แหละคือใจกลางของอาบิดอส พวกเธออาจจะยังไม่รู้จักอาคารในอดีตนี้ก็ได้ ซากของโรงเรียนที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดของคิโวโทสถูกฝังไว้ใต้ผืนทรายที่นี่ และเกมาเทียก็ขอให้สร้างห้องทดลองไว้ที่นี่ยังไงล่ะ ห้องทดลอง รุ่นพี่โฮชิโนะอยู่ที่ไหนคะ รองประธานนักเรียนคนนั้นอยู่ในอาคารหลังถัดไป บางทีการทดลองน่าจะเริ่มขึ้นแล้วก็ได้นะ เป็นไงล่ะอยากให้ไปช่วยรุ่นพี่ของพวกเธอแล้วล่ะสิ ถ้างั้นก็ผ่านพวกเราไปให้ได้แล้วกัน กองกำลังนี่ไม่ปล่อยให้เราผ่าไปง่ายๆเลยนะคะ งั้นตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ระเบิดอีกแล้วเหรอ รอบนี้มาจากไหนน่ะ จ๊ะเอ๋หวัดดีจ้า ค่ะขออภัยด้วยค่ะ หน่วยรับจ้างสารพัด ฮารุจัง ในที่สุดก็ตามทันว่าแต่ทำไมทุกคนถึงมารวมตัวกันล่ะตรงนี้มีฉากเด็ดอะไรเหรอ ว่าจะแอบมาช่วยซะหน่อยแต่ก็รู้จนได้ อะไรกันพวกเธอ มาถึงนี่เลย มาปรากฏตัวถูกจังหวะในสถานการณ์แบบนี้หรือว่า อ้าวค้าง อย่างนี้เองเหรอ หือ ทำไมมองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังล่ะ รู้สึกไม่ดีเลย เรามาประเมินสถานการณ์กันก่อนไหมประธาน ฮึ มีไหวพริบไม่เร็วเลยนะ คณะกรรมการแผนงานเหตุผลที่เรามาที่นี่มันก็แน่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ พวกเราจะจัดการเจ้าพวกนี้เองพวกเธอไปตามหาเพื่อนของเธอซะ เฮ้อ พระเผลอพูดอะไรไปเนี่ย ว้าวเทระเบิดไปเลย ฉันชักจะหลงรักฮารุจังแล้วสิ ฉันจะร่วมเดินทางไปกับท่านฮารุไปจนตายเลยค่ะ เฮ้อ ฉันจะไม่พูดคำว่าขอบใจอะไรหรอก เอาไว้เสร็จงานนี้แล้วไปกินราเมงด้วยกันก็แล้วกันนะหน่วยรับจ้างสารพัด เราจะตอบแทนที่ช่วยเหลือแน่นอนค่ะ ขอบใจนะ เฮ้อ ถ้าเลยเถิดถึงขั้นนี้แล้วก็คงช่วยอะไรไม่ได้ โจมตีไม่สิตั้งรับไว้ <laughs> สนุกเป็นบ้าเลยฮารุจัง พูดอะไรเท่ๆแบบนั้นออกไปแล้วถ้าโดนเล่นงานกลับมาก็คงไม่มีหน้าไปสู้ใครใช่ไหมล่ะ งั้นก็มาเริ่มล้างบางพวกมันกันเลยดีกว่า โปรดติดตามตอนต่อไป ไม่ปล่อยให้หลุดมือไป2ไม่ปล่อยให้หลุดมือไป2เจอตำแหน่งของรุ่นพี่โฮชิโนะแล้วค่ะ อยู่ที่ชั้นใต้ดินใต้บังเกอร์ค่ะ ที่นั่นเหรอ รีบไปเร็ว มาแยะ กรรมการของไคเซอร์ หนังเหนียวชะมัด โถยจะมาขัดขวางถึงไหนกันเนี่ย หลบไปนะคะถ้าไม่หลบแล้วก็ คณะกรรมการแผนงาน พวกเธอคือเสี้ยมหนามในแผนการของฉัน ฉันต้องพยายามอย่างหนักเพื่อทำลายโรงเรียนนั้น แต่พวกเธอก็ยังคงยืนหยัดอยู่ในโรงเรียนที่ใกล้จะล้มละลายไม่คิดแม้แต่จะลาออกแถมยังพยายามใช้หนี้ที่พวกเธอไม่ได้ก่ออีก ส่งคนไปก่อกวนก็แล้วสร้างปัญหาให้ก็แล้วแล้วทำไมถึงได้หัวเราะร่าเริงเหมือนมีความสุขอยู่ได้ทุกวัน เพราะพวกเธอแผนการของฉันก็เลย เป้าหมายของแกคือการที่ปั่นทอนจิตใจของเรางั้นเหรอต่ำช้าที่สุด ถึงจะใช้อุบายมาหลอกพวกเราและรุ่นพี่โฮชิโนะได้แต่เราไม่ยอมถูกหลอกซ้ำสองอีกแล้ว ใช่ พวกเราไม่ยอมแพ้ให้กับผู้ใหญ่ที่น่าสมเพชอย่างคุณหรอกค่ะไม่มีทาง คุณครูคะ นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะรบกวนด้วยค่ะ ได้เลยนักเรียน Final
覚悟してくださいね。お仕置きの時間ですよ。
นี่ โฮชิโนะจัง มีบางอย่างที่ฉันอยากจะบอกเธอน่ะ ตอนที่เจอโฮชิโนะจังครั้งแรก ฉันต้องหยิกตัวเองหลายครั้งเลยนะ เพราะฉันนึกว่ามาเป็นเรื่องฝันไป ฉันดีใจมากเลยล่ะ ที่มีรุ่นน้องที่ทั้งน่ารัก แข็งแกร่ง และเชื่อใจได้อย่างโฮชิโนะจัง ฉันหัวไม่ดีเท่าไหร่ คงจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดดีๆไม่ได้ แต่การที่มีโฮชิโนะจังมาให้ฉันนั่งมองตาแบบนี้ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์สำหรับฉันเลยล่ะ แต่เราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนี่คะ เมื่อวานก็เจอ วันนี้ก็เจอ พรุ่งนี้ก็เจออีก จะตื่นเต้นอะไรกับเรื่องที่ต้องเจอทุกวันแบบนี้กัน แต่ว่า ปาฏิหาริย์มันยิ่งใหญ่ และหายากกว่านั้นนะคะ ไม่หรอกโฮชิโนะจัง ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ ถึงฉันจะไม่ได้ฉลาดมากนัก แต่เรื่องนั้นฉันมั่นใจนะ โฮชิโนะจัง หากวันไหนโฮชิโนะจังได้มีรุ่นน้องที่น่ารักน่ารักบ้างแล้วก็ รุ่นพี่อยู่ตรงนั้นค่ะ มันไม่ยอมพังเลย ลองอีกครั้งนะ อ้าว อายาเนะจัง มาที่นี่ได้ไง ชาเล่ให้ยืมเฮลิคอปเตอร์มานะคะ แล้วรุ่นพี่โฮชิโนะล่ะคะ ตรงนี้ค่ะ ประตูมันเปิดไม่ออก หลบไป โคม เกิดอะไรขึ้น ทำไมร่างกายขยับได้อีกครั้งล่ะ หรือว่าเรากำลังฝันไป ได้ยินเสียงของพวกรุ่นน้องด้วย นี่คงเป็นความฝันสินะ เสียงมาจาก ทางนี้เหรอ ถึงเป็นความฝันก็ยอม ฉันขอเป็นครั้งสุดท้าย แกรก รุ่นพี่โฮชิโนะ มารับแล้วนะ เฮ้อเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ฉันฝันไป โฮชิโนะ ว้าว ทุกคนคุณครู ผู้ใหญ่มาถึงที่นี่เลยสินะ <laughs> อย่า ยินดีต้อนรับกลับมานะรุ่นพี่ ถ้า โดนเซริก้าซังแซงหน้าจนได้แต่ว่าจะไม่ทำเพราะอะไรไง เงียบไปเลยนะเรื่องระดับมันสำคัญตรงไหนล่ะ ทางนี้แหละ ค่ะยินดีต้อนรับกลับมานะคะ ใช่ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะรุ่นพี่โฮชิโนะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมมองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังล่ะ อยากฟังบทพูดแบบนั้นเหรอ อยากฟังหรือเปล่านะ เงียบไปเลยนะอย่ามาล่าเริงกันสิ อย่ามาเล่นกันสิพูดผิด <laughs> ถ้ารุ่นน้องที่น่ารักของขอกันแบบนี้ก็คงเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้สินะ กลับมาแล้วล่ะ เมื่อกี้พูดผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะ รุ่นพี่ยูเมะสินะ ไอรอน โฮฟเลย ฟินจบแล้ว บทส่งท้าย สวัสดีค่ะคุณครูอรุณสวัสดิ์ค่ะ วันของคณะกรรมการแผนงานอบิดอสเริ่มขึ้นอย่างวุ่นๆอีกครั้งแล้วค่ะ คณะกรรมการแผนงานได้รับการอนุมัติจากคุณครูได้เป็นชมรมทางการของโรงเรียนอบิดอสแล้วค่ะ ฉันโล่งใจมากเลยเพราะเราถูกสบประมาทมาตลอดว่าเป็นชมรมกำมะลอ และนี่ทำให้คณะกรรมการแผนงานได้รับบทบาทในสภานักเรียนอบิดอส ส่วนตัวแล้วฉันอยากให้รุ่นพี่โฮชิโนะดำรงตำแหน่งประธานสภานักเรียนแต่รุ่นพี่ก็ปฏิเสธหัวชนฝา ตอนนี้ตำแหน่งประธานสภานักเรียนจึงว่างอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิบะซิกิราเมงค่ะ ส่วนชิบะซิกิราเมงก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งแล้วค่ะ โอ้เซริกาจัง ตอนนี้กิจการกำลังเป็นไปได้ด้วยดี เซริกาจังก็เลยได้กลับไปทำงานพาร์ทไทม์อีกครั้ง เจ้าของร้านก็ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สงสัยจะไม่เกษียณเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ แต่ถึงเราจะคลี่คลายเหตุการณ์ก่อนรุ่นพี่โฮชิโนะได้ แต่หนี้ของอาบิดอสก็ยังเป็น 900 ล้านเยนอยู่ดีค่ะ ถึงมันจะไม่ต่างจากตอนแรกก็เถอะ แต่เรื่องที่สินเชื่อไคเซอร์ทำการค้าผิดกฎหมายอยู่ในตลาดมืดก็แดงขึ้นมา องค์การนักเรียนก็เลยสืบสวนเรื่องนี้อยู่ค่ะ หรือว่าคุณฮิฟูมิเอาเรื่องนี้ไปบอกทรินิตี้กันนะ ฉันแอบสงสัยว่าองค์การนักเรียนจะสืบสวนได้มากแค่ไหน แต่ยังไงสินเชื่อไคเซอร์ก็คงไม่กล้าทำอะไรผิดกฎหมายแล้วล่ะค่ะ ส่วนกรรมการของทาง PMC ก็ถูกหมายจับ เพราะเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีลักพาตัวนักเรียนอย่างผิดกฎหมาย ทั้งไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นออกหนังสือแจ้งว่าคนคนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับบริษัท แล้วก็ไล่ออกไปทันที ความสัมพันธ์ในวงการธุรกิจก็คงเป็นแบบนี้สินะคะ ส่วนเรื่องดอกเบี้ยที่ขึ้นเอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างตามใจก็ได้รับการไต่สวนทำให้อบิดอสจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงกว่าเดิมมาก นี่มันเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ ส่วนกรรมการไคเซอร์ที่หลบหนีไป ตอนนี้ทางองค์การนักเรียนคงจะส่งคนออกไปจับกุมได้ยาก เพราะตอนนี้ ทางประธานองค์การหายตัวไปค่ะ ทางประธานองค์การหายตัวไปค่ะ โอเค และพื้นที่ส่วนใหญ่ของเขตปกครองตนเองอาบิดอสยังคงตกอยู่ในเมืองของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่น เพราะการทำธุรกรรมระหว่างอาบิดอสและไคเซอร์ยังคงมีผล และยังไม่มีการเปิดเผยจนถึงทุกวันนี้ว่าทางนั้นกำลังทำเรื่องอะไรอยู่ หน่วยรับจ้างสารพัดดูเหมือนพวกเขาจะหาสำนักงานใหม่ได้แล้วล่ะค่ะ มีข่าวลือว่าพวกเขากลับไปยังเขตปกครองตนเองแกฮนาแต่บางคนก็ออกว่าย้ายไปที่อื่น แต่ทางคณะกรรมการวินัยก็กำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ เพราะว่ากลัวจะไปก่อเรื่องที่ไม่ดีอีก คงหนักใจอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนคนที่เรียกตัวเองว่าสูทดำ คุณครูและรุ่นพี่โฮชิโนะบอกว่าไม่มีใครหาข้อมูลของคนคนนั้นได้เลย เพราะความผิดทั้งหมดตกไปอยู่กับกรรมการของไคเซอร์ จึงไม่มีใครรู้ชื่อและตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย ดังนั้นเรื่องนี้ฉันจะขอรบกวนทางชาเล่แล้วกันค่ะ เอาละ ฉันขอเริ่มการประชุมคณะกรรมการแผนงานอาบิดอสเลยนะคะ ถึงเราจะต้องเผชิญเรื่องต่างๆมามากมาย แต่หนี้ของเราก็ยังไม่หายไป แต่ดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายทุกเดือนก็ลดลงนะ เยี่ยม ได้ยินแค่นี้ก็หายเหนื่อย งั้นขอให้โอกาสนี้ไปงีบสักหน่อย ทุกคนทั้งยุ่งและเหน็ดเหนื่อยกันมามาก เรามาพักร้อนกันหน่อยดีไหมคะ พูดอะไรน่ะ ถึงจะมีเวลาให้ได้พักหายใจบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะว่างนะ เซริก้าจัง ฉันขอพูดในฐานะผู้ดูแลบัญชีของคณะกรรมการแผนงาน ตอนนี้พวกเราอยู่ในวิกฤต แล้วก็ไม่เคยหลุดพ้นวิกฤตนี้เลยด้วย ฉันก็เลยไปสำรวจตลาดมาแล้วค่ะ ดูนี่สิ รู้ไหมว่าคืออะไร เอ๊ะ อะไรคอมพิวเตอร์เหรอ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า GPU และฉันจะขุดเงินดิจิตอลที่เรียกว่าสแกมอะไรวะ scam coin ขึ้นมาด้วยสิ่งนี้แหละ เงินดิจิตอลก็คืออะไรเนี่ยทำไมทุกคนทำหน้าแบบนี้ล่ะ เปล่า ฉันมีวิธีที่ดีกว่านี้ ทุกคนดูนี่ ปัดตกทั้งหมด คณะกรรมการแผนงานก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า จากนี้ไปก็ขอรบกวนด้วยนะคะ คุณครู สิ่งที่หลุดลอยไปกับสิ่งที่ยังคงอยู่ จบสักที เรียบร้อยจบไปแล้ว โอ้องค์สุดท้ายบทที่4ตอนที่10ตอนที่12เอาจริงดิ โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อน ครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย